วันนี้ครับผมจะมารีวิวไมค์ตัวใหม่จากค่าย Boya นั่นก็คือ Boya by MM1 Plus
NEGIKILEN
สวัสดีครับผมนิกิคิเลนครับผมวันนี้ครับผมจะมารีวิวไมค์ตัวใหม่จากค่าย Boya นั่นก็คือ Boya by MM1 Plus เหมาะสำหรับยูทูบเบอร์และสายรีวิว ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้เป็นไมค์ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเพราะว่าตัวแรกเนี่ยจะเป็น เอ็ม เอ็ม วัน นะครับตัวนี้เป็น เอ็ม เอ็ม วัน Plus สิ่งที่มันเพิ่มเข้ามาคืออะไร เดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมกันเลยครับอันนี้ก็เป็นด้านหน้าของกล่องนะครับไมค์ตัวนี้นะครับเป็นไมค์แบบ shotgun นะครับหรือไมค์ติดหัวกล้องที่ใช้สำหรับระยะบริเวณหน้ากล้องใกล้ๆกล้องนะครับไม่ไกลมากนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยสิ่งที่ให้มาในกล่องนะครับนั่นก็คือหนึ่งครับตัวไมค์ Boya นั่นเอง เอ็ม เอ็ม วัน Plus นะครับแล้วก็มากับนี่ขนแมวนะครับเอาไว้กันลมอ่านี่นี่ก็จะเป็นตัวไมค์ของมันนะครับที่มีขนาดใหญ่กว่า เอ็ม เอ็ม วัน นิดหนึ่งนะครับแล้วก็วัสดุเนี่ยดีมากนะครับเป็นเหล็กเลยสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่ของไมค์ตัวนี้นะครับนั่นก็คือนี่เลยครับรูแจ็ค สามจุดห้า สำหรับใส่หูฟังอ่าเพราะว่าปกติไมค์ทั่วไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของ Rode ที่เป็นตัวโปรหรือว่าเป็น Rode ที่เป็นอ่าไมโครนะครับที่เป็นตัวเล็กแบบนี้นะครับจะไม่มีช่องเสียบหูฟังนะครับก็คืออันนี้สามารถฟังสดได้เลยนะครับเวลาถ้าเรามีตากล้องหรือเราอยากลอง test เสียงดูว่าเสียงเข้าไหมเสียงดีแค่ไหนเราก็สามารถเสียบฟังได้เลยอ่ะอุปกรณ์ตัวต่อไปนะครับก็คือเป็นถุงใส่นะครับและสิ่งที่พิเศษนะครับสำหรับไมค์ตัวนี้นั่นก็คือมีสายแจ็ค สามจุดห้า มาให้ถึงสองแบบนะครับนั่นก็คือแบบที่หนึ่งสำหรับเสียบตัวไมค์เข้าที่ตัวกล้องนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับนั่นก็คือสำหรับเสียบที่ตัวไมค์และเข้าที่โทรศัพท์มือถือได้ด้วยหลายๆคนที่ไม่เคยใช้ไมค์มาก่อนหรือไม่ทราบนะครับก็จะงงว่าเอ๊ะฝั่งนี้มีสามขีดฝั่งนี้อ้าวมีสามขีดแต่ฝั่งนี้ทำไมมีสองขีดอ่านะครับนั่นก็คือเอาไว้ใช้สำหรับแต่ละประเภทต่างกันนะครับโดยทาง Boya นะครับก็ได้ทำการแปะป้ายไว้นะครับที่หัวแจ็คแต่ละอันเนี่ยแยกประเภทไว้ให้เลยจะได้จำง่ายๆนะครับว่าฝั่งไหนเสียบที่อะไรนะครับโดยก็จะมีเป็นรูปไมค์นะครับอีกฝั่งหนึ่งอ่ะก็จะเป็นรูปกล้องนะครับแล้วก็จะเขียนด้านหลังไว้ว่าคาเมล่าส่วนอีกอันนึงเนี่ยฝั่งหนึ่งสำหรับติดไมค์นะครับส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยเขาก็จะเขียนไว้เลยว่าสมาร์ทโฟนนะครับแล้วก็เป็นรูปสัญลักษณ์โทรศัพท์ของเรานั่นเองแล้วก็มาอีกตัวหนึ่งครับนี่ก็คือตัวติดหัวกล้องนั่นเองนะครับก็คือเอาไมค์ยัดลงตรงนี้นะครับและส่วนตรงนี้ก็ใส่ในช่อง hot shoe ของหัวกล้องได้เลยครับแต่สิ่งที่ผม พบเจอปัญหานั่นก็คือนี่ครับทุกคนด้วยความที่เป็นไมค์ shotgun และตัวนี้เนี่ยมันมีความยาวกว่าตัวเดิมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีตัวนี้แค่ตัวเดียวเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะทำให้สั่นไหวแบบนี้นะครับแต่การสั่นไหวแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีนะครับเพราะว่าถ้าตัวล็อกไมค์เนี่ยมันแข็งมากเกินไปนะครับมันก็อาจจะทำให้เกิดเสียงตะกุกตะกักได้นะครับแต่อันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นได้ดีแต่เดี๋ยวเราจะไปทำการทดสอบนะครับว่าไมค์ตัวนี้สามารถเก็บเสียงได้ในระยะกี่เมตรและด้วยความที่มันสั่นแบบนี้เนี่ยสำหรับใครที่เป็นสาย vlog เนี่ยต้องเดินถ่ายแน่นอนอยู่แล้วการสั่นของไมค์แบบนี้จะเกิดปัญหาหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปชมรีวิวพร้อมกันเลยครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับว่าไมค์ Boya บี วาย เอ็ม เอ็ม วัน Plus ตัวนี้สามารถต่อโทรศัพท์มือถือได้จริงๆหรือเปล่าอ่ะไม่พูดพร่ำนำเพลงครับเสียบเลยอันนี้เป็นสายแจ็ค สามจุดห้า นะครับที่เขาให้มาสำหรับเสียบต่อโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็ถ้าใครที่มีอุปกรณ์อะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถเชื่อมต่อได้เลยนี่เสียบเข้าไปอย่างนี้ได้เลยอ่านี่นะครับก็เป็นเสียงจากไมค์ by mm1 plus นะครับของ Boya ที่เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะนี่ผมให้ดูนะว่าเชื่อมต่อจริงๆนะครับตอนนี้เสียงที่ทุกคนได้ฟังนะครับก็ชัดเจนดีไหมนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าผมต้องรอดูในตอนตัดต่อนะครับผมแต่เราเชื่อมต่อแบบนี้ง่ายๆเลยก็คือเอาแจ็ค สามจุดห้า เนี่ยเสียบต่อได้เลยง่ายๆแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องต่อไฟต่ออะไรให้วุ่นวายหรือไม่ต้องใส่ถ่านให้วุ่นวายนะครับสำหรับใครที่สมาร์ทโฟนเป็นแบบ ยู เอส บี ซี ก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับก็สามารถหาอะแดปเตอร์ที่เป็นแจ็ค สามจุดห้า เนี่ยมาเชื่อมต่อได้นะครับผมตอนนี้ก็เป็นเสียงที่ผมจะลองยื่นออกไปนะครับยื่นไมค์ออกไปเนี่ยว่าเสียงมันจะเก็บได้ในระดับไหนนะครับเสียงจะดีไหมอ่ะผมจะลองเคาะไมค์ดูนะครับว่าเสียงเข้าจริงหรือเปล่า อ่านี่นะครับผมก็ได้ลองเคาะไมค์แล้วนะครับถ้าเสียงเข้าจริงนะครับเสียงที่ไมค์ก็จะก๊อกก๊อกแก๊กนะครับผมอ่ะแล้วผมจะลองถอดดูครับถอดแบบสดๆตอนนี้เลย ตอนนี้ผมถอดแล้วนะครับถอดแจ็ค สามจุดห้า ที่เชื่อมต่อกับไมค์ Boya นะครับก็เป็นเสียงจากไมค์จากกล้องนะครับก็เทียบเคียงกันดูนะครับว่าเสียงแตกต่างกันขนาดไหนและทำให้คุณภาพเสียงของเราเนี่ยดีขึ้นขนาดไหนนะครับสำหรับการถ่ายคอนเทนต์ด้วยโทรศัพท์มือถือหรือจะเป็นการรีวิวไลฟ์สดขายของก็ยังได้
โอเคครับ ตอนนี้เป็นการทดสอบนะครับไมค์ Boya by mm1 plus นะครับ แบบไม่ใส่ขนแมวนะครับ แล้วตอนนี้จะเห็นว่านั่งอยู่หลังพัดลมเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองใส่ขนแมวเข้าไปนะครับ แล้วก็ดูว่าในขณะที่เราถ่ายอยู่แบบเนี้ยขนแมวจะกันลมได้ขนาดไหนนะครับอ่ะ ตอนนี้เราก็ใส่ขนแมวแล้วนะครับ ก็ น่าจะกันลมได้ในระดับหนึ่งแต่อันนี้คืออันนี้พัดลมเปิดเบอร์สามเลยนะลมแรงมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็ลองฟังเสียงกันดูนะครับอันนี้คือการทดสอบลมนะครับว่ามันไมค์มันเก็บเสียงแล้วมันตัดเสียงลมออกไปเนี่ยได้เยอะขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราจะไปทดสอบระยะกันครับว่าระยะความไกลเนี่ยมันจะได้ไกลขนาดไหนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบระยะกันนะครับอันนี้นี่คือผมดีดหน้าไมค์เลยนะ อ่านี่นะครับนี่คือเสียงระยะปกตินะครับที่อ่ายูทูบเบอร์ปกติถ่ายกันนะครับก็คืออยู่หน้ากล้องอยู่ในระยะประมาณเมตรนิดนึงนะครับประมาณเมตรกว่าๆนะครับเดี๋ยวเราจะลองถอยหลังนะครับแล้วดูว่าเสียงไมค์ตัวนี้จะเก็บเสียงได้ขนาดไหนผมจะพูดในเสียงในระดับเดิมนะครับว่าเสียงไมค์เนี่ยมันจะเก็บได้ขนาดไหนตอนนี้สองเมตรนะครับประมาณสามเมตรนะครับสี่เมตรไมค์ยังเก็บเสียงได้ขนาดไหนนะผมพยายามพูดในเสียงระดับเดิมนะครับตอนนี้ก็น่าจะประมาณน่าจะประมาณสิบเมตรได้นะครับคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าไมค์ shotgun เนี่ยเป็นไมค์ที่เก็บในระยะใกล้ๆนะครับไม่ได้ไกลแต่อันนี้คือมาทดสอบให้ดูว่าในระยะแบบนี้มันสามารถเก็บเสียงได้ขนาดไหนอ่ะผมจะลองพูดดังนิดนึงนะครับตอนนี้ก็ พูดแบบตะเบงเสียงนิดนึงนะครับว่าไมค์เสียงเนี่ยจะเข้าไมค์แล้วก็เสียงรอบข้างเนี่ยมันจะเข้ามารบกวนขนาดไหนนะครับอ่ะก็ลองฟังกันดูนะครับนี่มีมอไซค์วิ่งผ่านด้วยนะครับเราก็มาดูว่าเสียงที่เราพูดอยู่ในขณะที่มอไซค์วิ่งผ่านไปนะครับมันตัดเสียงรบกวนได้ดีขนาดไหนอ่าก็คงจะได้ฟังกันแล้วนะครับในตอนนี้ผมได้ลองใช้เจ้า เอ็ม เอ็ม วัน Plus แล้วนะครับในการถ่ายซีรีส์เรื่องเกิดใหม่เป็นพระเอกในโลกโปเกมอนการ์ดนะครับนั่นก็คือเสียงไมค์ที่ได้จาก เอ็ม เอ็ม วัน Plus ทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้ก็อยู่ในระดับที่ผมว่าโอเคเลยนะสำหรับในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้าเป็นไมค์ Rode ตัวไมโครวิดีโอเนี่ยก็จะราคาพุ่งขึ้นไปถึง สองพัน กว่าบาทตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่สามารถตอบโจทย์ยูทูบเบอร์ตอบโจทย์ vlogger หรือ TikToker หรือคนรีวิวนะครับได้ดีพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราจะลองอีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นก็คือการสั่นของกล้องที่เราได้พูดไปเมื่อต้นคลิปนะครับว่าถ้าเราเดินเนี่ยแล้วกล้องมันสั่นเนี่ยมันจะเป็นยังไงอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับว่าไมค์เวลาสั่นที่ผมได้ทำไปให้ดูตอนต้นคลิปเนี่ยมันจะมีปัญหากับในเรื่องของเสียงหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเรามาเดินดูเลยครับอ่ะนะครับตอนนี้เราก็ลองเดินแล้วก็ลองสั่นไมค์ดูนะครับอ่ะเห็นไหมฮะก็เห็นจากภาพที่เราจะให้ดูนะครับก็คือไมค์มันเนี่ยมันจะสั่นดึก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 อย่างนี้เลยก็ถ้าไม่รู้ว่าเสียงมันจะโดนรบกวนหรือว่าโดนตัดไปหรือว่ามีเสียงไมค์ช็อตหรือเปล่านะครับตอนนี้ทุกคนก็ลองฟังกันดูนะครับเพราะตอนนี้คือเป็นการสั่นไหวแบบตั้งใจ นะครับอ่ะเราลองเปลี่ยนมุมมองครับ เป็นการสั่นไหวแบบตั้งใจนะครับ ไม่ได้แบบเดินปกตินะ อันนี้คือเดินแล้วแบบลองสั่นดูเลย เพราะว่าเผื่อบางทีเนี่ยในบางสถานการณ์ที่ทุกคนถ่ายคลิปนะครับ มันจะมีในฉากจังหวะที่ต้องวิ่งอ่ะเดี๋ยวเราลองวิ่งดู วิ่งตามนะหนึ่งสองสาม ไป อ่ะนะครับ ภาพถ้าไมค์มันช็อตเนี่ยเสียงมันก็จะหายไป หรือมีเสียงจืดๆๆขึ้นมา ทุกคนก็คงเดี๋ยวเราลองวิ่งอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวลองวิ่งยาวๆดู แล้วผมจะนับหนึ่ง สอง สาม หนึ่งถึงสิบไปนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นี่ก็เป็นการทดสอบว่าถ้าไมค์เนี่ยมันเกิดการสั่นนะครับพอน้ำหนักของตัวไมค์เนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ เป็นปัญหาหรือเปล่าสำหรับการถ่ายในรูปแบบนี้นะครับ
ทุกคนก็คงได้เห็นแล้วนะครับว่า ไมค์ Boya by MM1 Plus ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนหรือเปล่านะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ตัวนี้มาลองใช้นะครับ ก็สามารถเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยอ่าเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ จะมีลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ เข้าไปซื้อกันได้ที่ Shopee เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ยังเป็นตัวใหม่อยู่นะ ผมไม่แน่ใจว่าตามร้านต่างๆเนี่ยจะมีขายหรือยัง แต่ถ้าอยากซื้อแน่ๆนอนนะครับ ก็สั่งได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลย และถ้าใครชื่นชอบการรีวิวนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่อง NEGIKILEN ด้วยนะครับผม และถ้ามีอุปกรณ์ตัวใหม่ๆ แบบนี้ออกมาอีกนะครับ และผมได้นำมาใช้งานจริงๆเนี่ย ผมก็จะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาทุกคนไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ